คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใจบุญนะฮะที่ได้คิดโครงการมีแล้วแบ่งปันแลกเปลี่ยนชุดนักเรียนลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในช่วงที่กำลังเปิดเทอมครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีผู้ใช้ Facebook ชื่อมินดาผลภาคได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความที่ระบุว่าใจฟูมากๆค่ะขอบคุณจากใจที่มาร่วมแบ่งปันความสุขให้กันนะคะซึ่งภาพในคลิปวิดีโอนั้นก็เป็นภาพของเด็กคนหนึ่งครับที่กำลังนำชุดลูกเสือมาบริจาคให้กับทางเจ้าของคลิปนอกจากนี้นะครับภายในคลิปนั้นก็จะเห็นว่ามีป้ายข้อความเขียนเอาไว้ว่าชุดนักเรียนฟรีร่วมบริจาคแบ่งปันแลกเปลี่ยนชุดนักเรียนรองเท้าเพื่อลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะครับ ซึ่งหลังจากมีการเผยแพร่คลิปนี้ออกไปก็ได้รับเสียงชื่นชมจากโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังคุณมินดาเจ้าของโพสต์ครับก็ทราบว่าปัจจุบันนี้คุณมินดาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกทั้งหมด3คนด้วยกันจึงเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่หรือผู้ปกครองที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นจำนวนมากในช่วงเปิดเรียนทางคุณมินดานะครับก็เลยได้มีความคิดร่วมกันกับเพื่อนชาวอำเภอวังน้ำเขียวเปิดจุดรับบริจาคและแลกเปลี่ยนชุดนักเรียนรวมไปถึงรองเท้าหรือกระเป๋าเพื่อให้ผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย สามารถที่จะมารับบริจาคเพื่อนำไปใช้ต่อได้เป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนนี้ครับ สำหรับประชาชนที่สนใจจะร่วมบริจาคหรือว่าจะรับบริจาค ก็สามารถมาได้นะครับที่หน้าร้านข้าวมันไก่ตาบอล ก่อนที่จะถึงทางเข้าวัดบุไผ่หลวงพ่อคูณ ตลาดขายของฝากไทยสามัคคีตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ซึ่งก็เป็นวันเปิดเทอมนั่นเองครับ คนโคราชอำเภอเมืองก็สามารถทำโครงการนี้ได้เช่นกันนะครับ